กินอีกแล้ววะ กินอีกแล้วกินอีกแล้ว ปลากินครับ ครับบรรยากาศทำกับข้าวในเรือ นี่ แม่ครัวครับมาครัว เอากุ้งเอากุ้งลง สวัสดีครับนะครับ มาเจอกันตอนเย็นๆนะครับ กับบรรยากาศ นะครับ กินปะ เอา มันกินปลามั้งนี่มาแล้ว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 
ใส่เบิ่งกันแหน่
หมึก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 
สี คือตาดี นี่บ่
แม่เนี่ย
ว่าเดี๋ยวมัน
ไปพูดเลยนะ
กุ้งอันนี้กุ้งอันนี้กุ้ง
ลากมาแม่เดี๋ยวมันก็ตามมา
ไม่ได้ถุงเลย
ครับลากมาลากมาลากมาให้มันคือลากมาเนี่ย เดี๋ยวก็ตาม
คิดว่าถุงเป็นเพื่อนนั้น
บ่ได้เหียก
มันมาหาไฟเขียว
ทีมงานเฮียอึงครับ มามวนมวนน้ำกันแล้วมื้อนี้
มาหัวน้ำกันครับ
อันนี้จริงเราออกมาตั้งแต่เช้านู่นแหละครับ เราไม่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่าน้าเขาไม่ให้ถ่ายคลิป เพราะว่าไตผมเพิ่งจะฟื้นถ่ายได้แล้วเขาบอกเมื่อเช้าเขาอ้วก เอาแล้วเจ้า ทับมือตัวเอง
หยิบ
เอาอะไรครับ
หยิบอาหารที่เราได้เตรียมมานะครับ
มะละกอกับอะไรนะ
ไม่ผมอยากโชว์นี่ยังโคตรพ่อโคตรแม่ต้นหอมนะ
มะละกออะไร
นี่ครับ มันมาจากไหนนี่
มะละกอสองห่อครับ
นะครับ
ว่าคือออก
นี่โอ้โหต้นหอม
ใครจะหน่วย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยดู ดิโอ้ยไม่รู้จะ
ใหญ่กว่าหัวอีกครับ
อันนี้สองต้นครับไปทำกินต้นหนึ่งเนาะ
ครับ
โอ้โคตรพ่อโคตรแม่ต้นหอมนะครับนี่
ครับ
ดู
ขอหอมนะครับขอหอมนะ
นี่ของหอมเนี่ย
หอมแก้มนะครับ
<laughs> เฮียเขาบอกว่าปลูกเองครับ
ครับ
นะครับเฮียเขาปลูกเองเลยเอามาให้ดู
ที่ญี่ปุ่นครับ
แต่ไม่ขึ้นนะครับ
อยู่โอกาไน
<laughs>
ปลูกเองแต่ไม่ขึ้นนะครับ
อยู่หมองไหนก่อน แมนบอก
ปลูกแถบคันไซครับ
โอ
อยู่ใสมันของญี่ปุ่น
้ นี่ครับ โคตรพ่อโคตรแม่ต้นหอมมาเอาบรรยากาศนี่
มีอะไรให้ซอยไหมข้างหลังอ่ะ อย่าไปเหี่ยว
เขาบอกอย่าไปเกะกะเขา
ครับ
ครับบรรยากาศรอบๆเราก็จะมีเรือใหญ่จอดอยู่ในร่องนะครับวันนี้ตกปลาในร่องนะครับ ข้างร่องเรือใหญ่นะครับ เดี๋ยวลุ้นกันเราจะได้ปลาอะไรมั่งเนาะ
ครีมแน่นะเว้ย
ดูบรรยากาศข้างหลังครับ
ขอครีมแน่มันแดดฮ้อนสิท่านะ
บรรยากาศรอบๆนะครับ
น้ำเปลี่ยนใน หน้าดินหรือยังล่ะ
เดี๋ยวเราก็จะลงเบ็ดหน้าดิน นะครับ รอทำกับข้าวนะครับ <laughs> จำเป็นเขาบอกแม่ครัวจำเป็น เมียเขาบังคับมา
แล้ว
เลี่ยมตาวะติ ใส่ปลานี่ครับปลา กินอยู่นี่แหละกิน
แต่ว่ามันก็ตอดอยู่เด้
บอ ครับตอนนี้เฮากันแล้วแล้วเนาะครับเมนูเฮา
เอาเสียงมันดีกว่า
นี่ครับ
เสียงมันบอกมามาสมมามา
นี่ครับ
นึกว่าถืออีก
จะพูดได้กะตีพูดได้กะตี แจกใครในเรื่องไต
ส้มตำ ครับ
แต่ผมบ่ทันถือเด้อครับเด้อ
นี่ไก่ทะเลบ่ไก่ทะเลโอเค
ใจเสียงไว้แต่เวท
นี่แหละที่เด็ดที่เด็ดคือว่าไปไก่เงี้ยนะ
เอานั่นแหละครับผมผมยาว
เป็นบ่ค่อยมา
นี่ครับ
อยู่ครับ
กินปานใดครับเนี่ย
เนาะทีมงานนะครับ
อันนั้นแหละมากกินที่สุดแล้ว
ทีมงานหมูกระทะครับ
ฮะ
กินแล้วนะ
เอาแล้วเหรอ เอาเปิดให้เฮียเราเปิดไหมให้เฮียเราเปิดไหม
กินแล้วนะ
เฮียเปิดเบิ่งดูเปิดไอ้นี่นะพิสดาร
เอาอ๋อบ่แม่นบ่
เฮ้ยคนละอย่างนี่หั่น
ครับโอ ยเนาะ
อยู่บนเรือ
อยู่ <laughs> เอาทุกมุกเนาะ
อันนี้คือ ถ้วยราคาแพง
เออเอาทุกมุกเนาะ
อันไหนกันครับ
เอาเลยเปิดเลยครับเปิดก่อนเลย
เออหมูจักเข็ดนี่แม่เนาะ
นี่
ปลาสากครับ
อันนั้นแอลบ่ดี
ทุกอย่าง ทุกอย่างดีหมดตัวน้ำจิ้มบ่
ได้อยู่
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ครับ
ครับบ่เป็นหยังครับ
ไอ้เงี้ยก็จะเปิด
นี่จะสวยแกงมัน
เอาแบบพอดีแล้ว
ครับ
เขาไม่สวยเลย
เอาเพียงให้ไปเนี่ย ครับแซ่บ
อืม
อุ๊ยขึ้นดังหินเลย
คือนะครับปลาสดๆเฮาหาได้ไม่จำ
แซ่บขนาด
ขึ้นดังหินเลย
อย่าเห็นหนาที่ละ
ป้อนผักในผักได้ผักเนี่ยเลย ตาม
ตอนนี้เนี่ยก็หนึ่งไม่หนึ่งท่อน
อืม
ยกแวง
เป็นไงครับ เป็นไงครับ
อืม
ยกแซ่บอีหลี
อืม
เยี่ยมเลยครับ
สุดยอด
อยากใช่ไหมเนี่ย
เอาเขาเปิดแล้วกินได้แล้ว ถือตะเกียบก่อนใครเขา <laughs> อ่า
ไม่ฮะเอาคลิปอันเดียว
กินก่อนแล้วนะ
เดี๋ยวให้
เจ๊ครับ ผมขอชิมฝีมือการหั่นปลาของพี่เอกหน่อยนะครับ
อ่า อ่า
มันจะมีประโยชน์อะไรตอนหั่นปลาเนี่ย
เออ
ฮะ
มันอยู่ที่รสชาติเนื้อปลาไม่ใช่
หางมันตกนี่
อืมการันตีผักตาม อืม
เอาเฮ้ยกินหลายแต่ผักกินผูค่ะ
อืม อืมทำไมมันขึ้นตา อือหือเอาแล้ว
จะโดดเรืออีกแล้วโอ้โหร้องไห้
เอาแล้ว เอาแล้ว
พูดแค่นี้ก็ดึกถูกใจร้องไห้
เฮ้ย อยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่
ตัวกันนะกินเขา
ไอ้ไปเปิดเบรกพอดี
อยู่บ่ นะครับกับบรรยากาศนะครับ
กินก่อนหมูแล้วนะ
ข้าวเย็นเรานะครับผม
เอามาช่วยเนาะเพิ่นก็ได้บอกเขามา
นะครับเจอกันตอนเช้าอีกทีหนึ่ง
กินก่อนหมูแล้วนะนะ
นะครับ
เจ้าว่าต้องไปหนึ่งมาหลายละ
โอ้ย
สองคนเท่า เหลือไปปวด
ทางไหน
มีนี่นู่นอยู่นู่น
มา
เดี๋ยวกินก่อนครับกินก่อนเลย
กินก่อนแล้วนะอย่าหัวตาหนูนะ
เอาเลยครับ แกหิวแล้ว
ปลามันกินเหรอพี่
โอ้ เดิมตายไปตายมา
อืม
พาแก่
นะ
ตกแข็ง
สุดยอดละ
ขอท่าว่ะขอท่าว่ะคดขึ้นเลยพี่ผสมมันนะ
อุ่น
ที่เทือนสัตว์ ขึ้น